สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นุมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็สัปดาห์นี้ค่ะ ต้องบอกว่าไปอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเป็นครั้งแรกเลยที่อยากจะบอกทุกท่านว่าถ้าเป็นไปได้ท่านอ่านหนังสือเล่มนี้กันเถอะนะคะ อันนี้แบบเชิญชวนอย่างจริงใจและแบบขอชื่นชมสำนักพิมพ์ที่เลือกหนังสือเล่มนี้มาแปลด้วยใจจริงนะคะเพิ่งรู้ว่าจริงๆสำนักพิมพ์เนี้ยเขาตีพิมพ์มาเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่สามของเขาเท่าที่เขาเขียนในคำนิยมของเขาเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยแต่ละเรื่องที่เขาเลือกมามันเลือกมาจากความใส่ใจเราแอบชอบนะเราไม่แน่ใจว่าเขาทำสำนักพิมพ์เนี้ยเป็น full time หรือเปล่าเพราะว่าเทียบกับสำนักพิมพ์อื่นๆเนี่ยอาจจะออกเป็นจำนวนตัวเลขหนังสือเนี่ยไม่มากนะคะมันแปลว่าอาจจะมีงานอย่างอื่นทำด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าสำนักพิมพ์เนี้ยจะออกหนังสือเล่มไหนมาอีก <laughs> เราก็อยากจะติดตามไปเรื่อยๆนะต้องพูดคำนี้เลยนะคะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประเภท fiction นะคะมีชื่อว่าเดินทางไกลไปหาเพนกวินนะคะ Away with the Penguins นะคะเขียนโดยคุณเฮเซลไพรเออร์นะคะแล้วก็แปลโดยคุณธิดารัตน์เจริญชัยชนะก่อนอื่นต้องบอกว่าพอได้ยินว่าเป็นคุณธิดารัตน์เจริญชัยชนะแปลไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงอีกแล้วทุกท่านจริงๆคือไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่ว่าอ่านมาหลายเล่มแล้วที่แปลโดยคุณธิดารัตน์เจริญชัยชนะเราก็มีความรู้สึกว่าแต่ละเล่มที่แปลเนี่ยเฮ้ยใช้ได้เลยนะคะสำเนียงภาษาการแปลอะไรเงี้ยสำนวนแบบเด็ดสระตีนะคะโอ้ใช้ศัพท์โบราณมากเด็ดสระตีนะคะหน้าปกของหนังสือก็สวยมากนะคะเหมือนเป็นคุณยายใส่ชุดสีแดงพร้อมมีกระเป๋าหิ้วนะคะแบบเก๋ๆหน่อยนะแล้วก็มีไม้เท้าอยู่ท่ามกลางนะคะเรียกว่าไอซ์เบิร์กนะคะน้ำแข็งธารน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งนะคะก็สอดคล้องกับหน้าปกที่บอกว่าการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของคุณย่าวัยแปดสิบหกสู่แอนตาร์กติกาและอดีตที่จุดเยือกแข็งนะคะคือจากเดิมหนังสือเล่มนี้มันแอบทำให้คิดถึงหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่พูดถึงเรื่องราวของฮาโรฟรายนะคะที่ฮาโรฟรายเนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางเพื่อที่จะนำจดหมายไปเยี่ยมเพื่อนนะคะเพื่อนเหมือนกับกำลังจะตายอะไรเงี้ยด้วยโรคอันเจ็บป่วยแล้วเขาก็เหมือนสองคนนี้มีความลับอะไรบางอย่างที่มันซึ้งๆต่อกันเนาะและฮาโรฟรายก็แทนที่จะส่งจดหมายกลับไปนะเหมือนเป็นจดหมายลาของเพื่อนอะแต่เขาตัดสินใจเอาจดหมายเนี่ยไปเดินไปด้วยนะไปเจอเพื่อนจนได้ทั้งที่ตัวเองเป็นโรคความจำเสื่อมนะคะหนังสือเล่มนี้ตอนที่หยิบขึ้นมามันให้ความรู้สึกนั้นเพราะไม่ใช่อะไรหรอกคืออาจจะเป็นเพราะว่าคือตัวละครที่มีอายุพอสมควรแล้วเหมือนกันก็คืออยู่ในช่วงเป็นผู้สูงอายุนะคะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้มันแปลกออกไปก็แล้วกันนะคือฮาโรฟรายเนี่ยพูดถึงเรื่องราวของคนชนชั้นกลางนะออกแนวจะเป็นชนชั้นแรงงานนะที่ทำงานมาทั้งชีวิตแล้วก็อยู่ในวัยเกษียณซึ่งสมควรจะสบายแต่ว่าก็ยังต้องพาตัวเองไปประสบกับความยากลำบากนะคะในขณะที่เรื่องนี้เป็นตรงข้ามเลยมันดูแบบไม่เหนือจริงอะนะคะแต่ว่าเป็นคุณยายที่แบบร่ำรวยมากนะคะพร้อมที่จะเป็น donor พร้อมที่จะแบบบริจาคเงินแล้วก็ตัดสินใจเดินทางไป แอนตาร์กติกาเนี่ยเพื่อที่จะไปดูสถานที่ที่เธอจะบริจาคเงิน เพราะว่าเธอชอบเพนกวินมาก เนื่องจากเธอชอบดูสารคดียามว่างเธอไม่มีอะไรทำนะคะก็พอดูไปดูมาเธอก็ติดใจแบบเธอรู้สึกว่าเฮ้ยทีวีทั่วไปเนี่ยมันไม่เห็นมีรายการอะไรที่มีสาระเลย แต่แบบพอดูรายการที่แบบเขาพูดถึงเพนกวินแล้วมันก็จะย้อนชีวิตเธอไปว่าอ๋อจริงเธอเป็นคนรักสัตว์ตั้งแต่เด็กนะทำให้ไม่แปลกใจว่าตอนที่เธอมีอายุเธอก็เป็นคนยังไงเป็นคนอย่างนั้น แต่ว่าจะดูแลเป็นพิเศษจะสนใจพิเศษเกี่ยวกับเพนกวิน และที่แน่ค่ะ เราไม่สามารถที่จะเจอเพนกวินได้ตามรายทางเหมือนสุนัขและแมวนะคะ ก็อาจจะไปเจอตามไม่ใช่ห้องสมุดด้วยเนาะอาจจะห้องสมุดนะเป็นเพนกวินปลอม แล้วก็เจอตามแบบสวนสัตว์อะไรแบบเนี้ยแต่ของเธอเธอพยายามหนักกว่านั้นเธอก็เดินทางไปแอนตาร์กติกากันเลยทีเดียวนะคะ หลังปกค่ะเขียนว่าเวโรนิก้าแมคครีดีนะคะหญิงชราวัย แปดสิบหก ปี อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ริมทะเล เธอรักการดื่มชารสเลิศนะเพราะว่าเธอเป็นคนอังกฤษนะ จริงๆเธอไม่ใช่คนสกอตติชนะคะ เธอเป็นคนอังกฤษที่เลือกที่จะไปอยู่สกอตแลนด์นะคะ ในช่วงบั้นปลายของชีวิตอ่ะชอบดูสารคดีชีวิตสัตว์ในวงเล็บสัตว์ที่ว่านั่นคือเพนกวินซะด้วยนะคะ และไม่เคยให้ใครเห็นหน้าสดตอนไม่ได้ทาลิปสติกสีแดงทับทิมนะ คุณยายมีความ modern นะประทานโทษจะเห็นว่าเล่มนี้เราแทรกตลอดเวลานะ เพราะว่าเฮ้ยเราชอบเล่มนี้มากจริงทุกท่าน เธอไม่มีครอบครัว ไม่มีเพื่อนฝูง และไม่รู้จะทิ้งทรัพย์สมบัติมหาศาลไว้ให้ใครเมื่อถึงวันที่จะต้องจากโลกนี้ไป วันหนึ่งเวโรนิก้าจึงตัดสินใจเดินทางไกลแสนไกลไปหาเพนกวินที่ทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งทำให้เธอได้พบหลายสิ่งหลายอย่างที่คุ้มค่าแก่การมีชีวิตอยู่ คือตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นอะไรมาก แต่รู้ว่ามันหนานะ เพราะว่าราคาเต็มนะคะ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท ลืมบอกชื่อสำนักพิมพ์ Sandwich Publishing บอกทุกท่านจากใจ เขาตีพิมพ์เล่มไหนมา ท่านจงตามนะคะ อันนี้แบบเป็นประโยคยิ่งกว่าคำสั่งอ่ะ เพราะเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราอินกับสำนักพิมพ์นี้ไปแล้วนะคะ วงเล็บนี้ไม่ได้ตังค์นะมาเมาเฉยสามร้อยเก้าสิบห้านะคะ สนนความหนาของมันเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยหน้ากลมๆนะคะ ขอพูดถึงผู้เขียนซะหน่อยละกันนะคะ คุณเฮเซลไพรเออร์ เธออาศัยอยู่บนที่ราบสูง Exmoor กับสามีและแมวส้มตัวอ้วน น่ารักไหมล่ะ นอกจากเขียนหนังสือแล้วเธอยังเป็นนักเล่นฮาร์ปอิสระด้วยนะคะ นวนิยายเล่มแรกของเธอเรื่อง Ellie and the Harp Maker นะคะ ก็คงเขียนที่เกี่ยวข้องกับตัวเองด้วยเนาะ มีจำหน่ายแล้วในรูปแบบหนังสือปกอ่อน ส่วนเดินทางไกลไปหาเพนกวิน ก็ได้รับเลือกไปอ่านในรายการ บี บี ซี Radio ทู Book Club นะคะอุ๊ย เธอมี Twitter นะ at Hazel Prior Books นะคะ H A Z Z นะ E L นะ แล้วก็ Prior P R I O R แล้วก็ Books นะคะ เดี๋ยวแอบไปตามดีกว่า เผื่อเธอจะเขียนเล่มไหนมาจะแบบติดตามอีกนะคะ เฮ้ย เรื่องนี้แบบดีมากนะคะ แล้วตัวละครไม่เยอะนะคะ ตัวละครก็ประกอบไปด้วยคนที่ทำงานประจำบ้านนะคะ ของคุณเวโรนิก้าหนึ่งคน ซึ่งในมุมเราอ่ะเราก็แอบมองว่าแบบเอ้ยคนนี้คือเป็นเพื่อนหรือเปล่า คือคุณไอรีนนะคะ แต่มาก็คุณเวโรนิก้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับคนสูงวัยชาวอังกฤษที่มีความหยิ่งยโส มากๆนะแต่เราแบบในวงเล็บอันนี้ขอเมาได้ไหมทุกท่านขอใช้สิทธิ์นะเรามีความรู้สึกคนอังกฤษเนี่ยถูกไม่ถูกในท่านวิพากษ์เลยนะ คนอังกฤษเนี่ยถูกคนอื่นในโลกใบนี้มักจะบอกว่าเป็นพวกแบบโอเคผู้ดีอังกฤษจริงแต่ว่าเป็นคนที่ cold hearted มากนะคะเขาบอกว่าเวลาดูให้ดู Queen Elizabeth เป็นตัวอย่างซึ่งเราก็บอกว่าไม่นะ Queen เนี่ยจริงๆเป็นคนที่พระองค์ทรงน่ารักขออนุญาตใช้ราชาศัพท์นะเพราะว่าเคยมีรูปที่แบบมีคนถ่ายรูปติดแล้วก็ Queen ก็เหมือนกับมองกล้องไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออท่านก็แบบมีอารมณ์ขันแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยยิ้มแต่เราก็เห็นนะอะแต่อย่างไรก็ตามทุกท่านคือเขาก็จะบอกว่าเออเป็นลักษณะเนี่ยคือแบบเป็นคนเยือกแข็งเย็นชาสีหน้าไม่ค่อยแสดงออกแต่เราว่าส่วนตัวนะมันน่าจะมีคนชาติอื่นอีกมากที่ยิ้มน้อยกว่าคนอังกฤษนะยกตัวอย่างเช่นคนรัสเซียนะคะหรือว่าคนเยอรมันในมุมของเรานะโอเคอย่างไรก็ตามค่ะก็คือเป็นแบบฉบับของคุณยายอังกฤษที่มีตังไว้ตัวนะคะแต่อย่างที่บอกพออ่านหนังสือเล่มนี้มันเกิดความผิดคาดหลายอย่างคือเราคิดว่าจะเป็นหนังสือที่แบบเนิบนาบและพูดถึงเรื่องของก็พูดถึงเรื่องครอบครัวแหละแต่ว่ามันเป็นการพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งด้วยลุคภายนอกของเธอที่บอกหญิงแล้วไม่มีเพื่อนเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าก็คือคนรวยทั่วไปที่แบบโอเคฉันรวยมาแต่เกิดฉันแบบนะ Mean Girls นะแต่เป็นเวอร์ชั่นแบบ Mean Girls อายุแปดสิบหกซึ่ง part หนึ่งเธอก็เป็น Mean Girls จริงๆแหละแต่ว่า once เมื่อหนังสือเล่มนี้มันจะค่อยๆเผยมันจะมีเรื่องราวของเธอที่บันทึกไว้ในไดอารี่นะคะมันจะมีเรื่องราวของเธอที่พยายามที่จะให้คนอื่นได้รับรู้คือเธอไม่เปิดเลยนะไม่เปิดอะไรเลยจนกระทั่งเหมือนกับช่วงกลางๆเรื่องไปแล้วที่เธอเริ่มที่จะเล่าเรื่องชีวิตส่วนตัวให้กับคนอื่นฟังหรือว่าเรื่องมันจะเริ่มดำเนินในการที่แบบอ่ะหลานของเธอซึ่งไม่เคยผ่านพบมาก่อนคือเธอไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีหลานแต่ว่าเมื่อถึงจุดๆหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าโอเคฉันกำลังจะตายแล้วแน่นอนค่ะแปดสิบหกเธอยังแข็งแรงนะแต่ว่ามันเป็นฟีลว่าแบบโอเคฉันอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างก่อนตายเหมือนเป็นเป็น bucket list ของเธอค่ะเธอฟังเรื่องเพนกวินสารคดีนี้ทุกวันแล้วก็รู้ว่ามันมีสถานีที่แอนตาร์กติกาเนี่ยที่พยายามทำวิจัยเรื่องเพนกวินแล้วกำลังจะไม่มีเงินและอาจจะต้องปิดตัวอะไรเงี้ยนะคะเธอก็รู้สึกอินมากว่าไม่ได้ฉันจะเป็น big donor นะคะกะว่าจะบริจาคจำนวนในนี้นะตอนแรกเขียนว่าเอ๊ะเธอมีสมบัติ สองสาม ล้านปอนด์ไปมาเธอบอกว่าเธอจะบริจาคเจ็ดล้านปอนด์คือแรงมากนะคะเราก็มีความรู้สึกอุ้ยตายแล้วเออคุณยายอยากอยากจะมีคุณยายที่เป็นคนอังกฤษนะที่แบบไม่เจอกันมานานคุณยายคุณยายจำหนูได้ไหมอยากไปเคาะบ้านนะที่สกอตแลนด์ก็ตามนะอยากไปนะเรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าคือจริงๆอะต้องเรียกคุณย่าเธอไม่รู้ตัวมาก่อนว่าจริงๆเธอเป็นคุณย่าคนเธอก็มีความลับอะไรบางอย่างว่าเธอมีลูกชายซึ่งเธอมอบลูกชายเนี่ยให้กับคนอื่นไปเลี้ยงตั้งแต่เขายังแบบเบาะซึ่งเราก็แอบงงนิดนึงว่าอ้าวคุณย่ารวยแล้วทำไมแสดงว่าอ๋อคือมันก็ตีหน้าออกอย่างว่าอ๋อแสดงว่าคุณย่าเคยมีชีวิตที่ลำบากมาก่อนสินะนะคะแล้วก็พอมอบให้คนอื่นเนี่ยไปเลี้ยงก็แปลว่าคุณย่าเองเนี่ยไม่เคยรับรู้ถึงการเป็นอยู่ของลูกชายตัวเองที่แบบถูกส่งมอบไปเป็นลูกบุญธรรมนะคะยิ่งไปกว่านั้นคือก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวลูกชายตัวเองมีหลานด้วยนะคะไปมาคือด้วยความฟีลว่าแบบอ่ะตัวเองจะไปแอนตาร์กติกาจะไปให้ได้นะดื้อมากนะคะแล้วทางที่คนอื่นก็บอกอุ้ยแปดสิบหกแล้วยายยายอยู่บ้านไหมนะยายไม่จ้ะยายจะไปแล้วก็เลยไปค้นหานะคือคงเหมือนแบบช่วงหนึ่งของชีวิตมั้ง คือเราก็นึกใจว่าทำไมไม่เอาตังค์ให้ไอรีนนะผู้ซึ่งเหมือนกับนะสวามิภักดิ์ต่อเธอทำทุกอย่างตามที่คุณย่าอยากจะให้ทำแต่ว่าเรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นนะคะทุกท่านคือถ้าเรื่องของเรื่องคือเปิดมาปุ๊บฉันแก่แล้วนะคะฉันแบบอยากจะไปแอนตาร์กติกาไปดูเพนกวินเอาเงินให้ไอรีนมันก็จบตรงนั้นเนาะแต่เผอิญมีเรื่องของหลานชายที่แบบหากันไม่เจอมาอย่างยาวนานก็ปรากฏว่าไปสืบไปสืบมาเนี่ยนะคะก็คือให้คนไปสืบปรากฏว่าเธอมีหลานจริงๆก็คือหลานชายนะชื่อแพทริกซึ่งแพทริกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โหนะคะคุณคุณย่าเวโรนิก้าคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่โอเคเพราะว่าแพทริกเนี่ยเป็นทั้งคนขี้ยานะสกปรกมกซกยากจนไม่ได้มีคือฟังดูเขาบอกเขามีการศึกษาแต่เราก็ฟังดูแบบคือเป็น homeless อะนะฮะเป็น homeless ที่มีบ้านพูดยังไงดีเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยเงินสงเคราะห์จากรัฐบาลนะคะส่วนตัวสามารถจะเล่าให้ฟังได้นิดนึงนะในช่วงปี สองพันเก้า มีเพื่อนจริงๆอะที่เป็นคนที่ได้รับเงินสงเคราะห์อายุคือเลยกว่าหลานชายของคุณย่าคุณย่าหลานชายน่าจะแบบยี่สิบกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันคือวัยที่ต้องทำงานอะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอันนี้ทำงานหนึ่งวันเองต่อสัปดาห์คือทำหน้าที่ซ่อมจักรยานคือไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันคือไม่มีอะไรดีว่าง่ายแล้วก็อกหักมานะยิ่งการอกหักทำให้การทำงานประสิทธิภาพลดลงจากเดิมที่แบบทำหนึ่งวันก็ไม่ค่อยอะไรอยู่แล้วยิ่งห่วยเข้าไปอีกแต่ว่าโชคดีมากยังมีบุญที่มีเจ้าของร้านชื่อคุณกราฟเนี่ยที่เข้าใจในพฤติกรรมนะของคุณแพทริกแล้ววันหนึ่งนะคะคุณย่าก็เหมือนกับส่งสิ่งที่เรียกว่าเป็นหนังสือเทียบเชิญว่าเฮ้ย guess what นะคะเธอมีญาติอยู่ในโลกใบนี้นะคะซึ่งพอเล่าถึงเรื่องของแพทริกเนี่ยเราก็มี feel สะเทือนใจนิดนึงว่าแบบแพทริกเองเนี่ยรังเกียจพ่อตัวเองเพราะว่าก็ไม่เคยรู้จักพ่อตัวเองคือมันก็แบบวกไปวนมาแบบซับซ้อนนะคะแล้วแพทริกก็เล่าถึงเรื่องของแม่ด้วยความเหมือนกับตัวเองรักแม่แต่เราก็จะไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าคือเราไม่เคยเผชิญกับชะตากรรมเช่นนี้เนาะเรื่องมันก็ไปเฉลยว่า spoil นะคะแพทริกเนี่ยมีแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วแต่แม่เสียชีวิตเมื่อเขาอายุหกขวบเท่านั้นเองแต่เขารักแม่นะแต่แม่เสียชีวิตเพราะอาจจะเป็นโรคไบโพล่าค่ะหรือเป็นโรคซึมเศร้ารวมๆกันทั้งหมดเนี่ยแม่ตัดสินใจฆ่าตัวตายแล้วทำให้เขาเนี่ยก็ต้องถูก adopt ไปเรื่อยไปอยู่บ้านโน้นบ้านนี้เหมือนนกขมิ้นซึ่งถามว่าเขาก็ได้รับความรักไหมก็ได้นะแต่เขาก็บอกเขาก็แสบพอตัว มันก็ได้รับความรักแต่มันมันไม่ถูกเติมเต็มอะเพราะคนทั้งหมดนี่ไม่ใช่ญาติเขาแล้วพ่อที่เขารู้จักก็คือเขาไม่รู้จักก็ไม่รู้ว่าพ่อเป็นใครพ่อแม่ก็แบบไม่ได้เล่าไม่ได้เอ่ยถึงแล้ววันหนึ่งจะบอกว่าอยู่ผมมีย่าเนี่ยนะนะคะแล้วย่าก็อยู่ดีๆก็มาหาแพทริกซึ่งแพทริกก็แบบเป็นวันที่ตัวเองหมดอะไรตายอยากพอดีก็ไม่ได้อยากจะต้อนรับคุณย่าก็แบบเออเข้ามาดิคือไม่สุภาพซกมกสกปรกและย่าก็คือเป็นผู้ดีอังกฤษนะซึ่งแบบผู้ดีอังกฤษที่ไปเกษียณที่สกอตแลนด์นะก็รู้สึกว่าแบบอีรังเกียจหลานตัวเองก็คือว่าทำไมฉันต้องแบบมาร่วมโลกกับคนคนนี้แบบนี่เป็นหลานฉันจริงหรออะไรเงี้ยเรื่องมันก็เหมือนจะจบด้วยความสัมพันธ์ที่ห่วยมากอะไรเงี้ยเหมือนกับต่างคนต่างแบบอีกันแพทริกก็แบบโอ้โหป้านี่คือแบบอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแต่เรื่องมันก็มา twist นิดนึงตรงที่แบบอ่ะย่าก็ลมแบบแจ้งให้รู้ว่าฉันรวยฉันมีเงินและเธอก็เป็นหลานฉันแพทริกก็มี feel แบบเฮ้ยเรื่องมันบอกนิดเดียวเท่านั้นว่าแบบเฮ้ย เฮ้ยนะคะหรือว่าเราจะได้มรดกเพราะชีวิตเรากำลังแย่อยู่พอดีนะคะแต่สุดท้ายสิ่งที่คุณย่าตั้งใจทำคือฉันจะไม่มีวันให้มรดกอีแพทริกเด็ดขาดนะ <laughs> ด้วยความแบบคือเรื่องอะแบบเริ่มด้วยความยโสจริงๆของคุณย่าแล้วก็แบบเหมือนอารมณ์รังเกียจเกลียดคนทั้งโลกอะไรเงี้ยแต่ว่าวันเมื่อเราเปิดไดอารี่ของคุณย่าแล้วอ่านอะเราจะเข้าใจเองว่าทำไมเพราะว่าทั้งชีวิตเราอะค่ะเหมือนเราเจอแต่กับคนที่ไม่เข้าใจเราเราเจอแต่กับคนที่แบบเหมือนกับดีกับเราแล้วก็สักพักก็ไปเหมือนอารมณ์แบบเหมือนเพื่อนผู้หญิงอะถูกแบนออกจากกลุ่มแต่ย่าเนี่ยเป็นความเจ๋งของย่าคือย่าเจ๋งเกินกว่าที่จะแบบร้องไห้กับมันหรือเจ๋งเกินกว่าที่จะแบบรู้สึกเศร้าที่ทำไมฉันถูกเพื่อนแบนเธอเหนือขั้นไปกว่านั้นคือเธอตัดสินใจฉาบหน้าด้วยความหยิ่งทะนงหยิ่งยโสของเธอแต่มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้ย่าชนะย่าชนะมาตั้งแต่เด็กแล้วเอ้ยจริงๆนะคือคืออ่านแล้วรู้สึกชอบมากที่ตัวละครหรือการเขียนตัวละครให้เลือกปฏิบัติกับคนแบบนี้นะคือหมายความว่าเขาเป็นคนโคเขาเป็นคนแบบแข็งเขาเป็นคนไม่สนใจใครไม่ใช่ว่าเพราะเขาอะเป็นคนที่น่ารังเกียจนะแต่เป็นเพราะว่าเขาเองนั้นอะถูกคนอื่นปฏิบัติมาแล้วถามว่าพ่อแม่ไปไหนก็คือทุกคนในเรื่องเนี่ยค่ะหมายถึงว่าคุณย่าเองหลานเองเนี่ยมาจากคนที่ไม่สมบูรณ์แบบในเรื่องของครอบครัวนะอย่างของคุณย่าโรนิก้าคือว่าพ่อแม่เนี่ยถูกเสียชีวิตในช่วงสงครามนะคะของอังกฤษเนี่ยเออมันจะมีทั้งภาพยนตร์เอ่ยหนังสือเอ่ยนะคะที่บางบางเรื่องเป็นเหมือนกับการ์ตูนด้วยซ้ำพูดถึงเรื่องของสงครามในสมัยสงครามโลกเนี่ยอังกฤษรับมือยังไงนะคือถ้าอยู่ในลอนดอนคนก็ต้องไปซ่อนในแบบใต้ดินเนาะในอุโมงค์ในอะไรแบบเนี้ยซึ่งนอกจากนั้นมันก็จะมีความขาดคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยต่อให้ย่าได้เล่าว่าเฮ้ยฉันคือคนรวยที่มีเงินอยู่หลายล้านปอนด์บ้านฉันอยู่เป็นคฤหาสน์ก็มีมูลค่าหลายล้านปอนด์ชีวิตนี่มันน่าจะดีมากแต่ว่าเมื่อย้อนไปเด็กๆเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของความยากลำบากคือจริงๆฟังดูแล้วครอบครัวเนี่ยไม่ได้ลำบากแต่ด้วยความที่มันเป็นสงครามอะค่ะอ่ะเราเคยดูสารคดีเขาก็พูดเหมือนกันว่าอาหารเนี่ยมันขาดแคลนเพราะว่าก็มันคือสงครามเนาะในทางตรงข้ามอเมริกานี่อาหารก็ยังมีความสมบุกสมบูรณ์นะเพราะว่าความเกี่ยวข้องกับสงครามโลกของอเมริกาเนี่ยเพิ่งจะมาแบบอ่ะตอนหลังๆก็แดะอะไรเงี้ยแต่ยุโรปมันจัดเต็มไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเวลาหนังสือหลายๆเล่มที่เขียนในเรื่องราวของสงครามโลกเนี่ยค่ะ ก็จะพูดคล้ายๆกันว่าเออสงสารคนที่อยู่ทางยุโรปอย่างอังกฤษเนี่ยเพราะว่าอังกฤษเนี่ยเหมือนกับมีการสรรปันส่วนอาหารนั่นแปลว่าเราอะแน่นอนการสมมตินะกินเนยจะเป็นเรื่องยากเราต้องได้มาการีนปลอมหรืออะไรแบบเนี้ยคือทำเค้กด้วยผลิตภัณฑ์และวัสดุอื่นๆที่เราไม่อยากเชื่อว่าเอ้านี่ใช้เค้กได้หรออะไรเงี้ยนะคะมันมีสารคดีที่เอาคนในยุคปัจจุบันนะคะไปลองทดลองอยู่ในยุคช่วงสงครามแล้วก็แบบคือเขาจะบวกทีละสิบปีสิบปีแบบยุคเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอะไรเงี้ยคือเราค้นพบว่าช่วงสงครามเนี่ยคนไม่มีสิทธิ์ต่อให้รวยแค่ไหนไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะกินอะไรมากอะเพราะว่ามันเป็นการจัดสรรปันส่วนอาหารแล้วทำให้ของบางอย่างซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันธรรมดาสามัญมากนะคะกลายเป็นสิ่งที่แบบมีค่ามากๆเช่น แยมสตรอเบอรี่เป็นต้น ในเรื่องก็เป็นเช่นนั้น คุณย่าก็จะพูดถึงว่าตอนที่ได้รับแยมสตรอเบอรี่มาจากที่บ้านเนี่ยรู้สึกดีใจมาก ถ้าเป็นเราในปัจจุบันเรารู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่แบบธรรมดาสามัญมาก แต่เมื่อเราพูดถึงเรื่องราวของคนที่เผชิญสงครามโลกมา มันทำให้เห็นเลยว่าต่อให้เรามีเงินน่ะทุกคนนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะแบบได้กินในสิ่งที่เราอยากได้กิน อ่ะโอเค เรื่องของเรื่องคือคุณย่าก็ปวารณาตัวแล้ว ฉันรู้จักหลานฉันแล้ว แต่ฉันจะไปแอนตาร์กติกาเพื่อที่จะไปดู แล้วถ้าฉันชอบใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง อนุรักษ์เพนกวินจริง ฉันจะบริจาคเงินมรดกนะ คือไม่ได้คิดถึงแพทริกเลยนะ ปรากฏว่าคนที่อยู่ในสถานีก็บอกย่าอย่ามา เราไม่มี facility อะไรที่จะต้อนรับย่า คือย่าก็แบบ feel feel คนรวยอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าแบบตายแล้วห้องน้ำยังไง ห้องนอนยังไงนะคะ แต่ย่าก็คือหาได้แค่ไม่ก็ไปนะคะ จนกระทั่งไปถึงคนที่มาบอกออกหน้ารับเนี่ยก็คือคุณไมค์นะคะ คุณไมค์ก็พยายามแบบเฮ้ยย่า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 นั่งเรือกลับไปได้นะ แบบไม่ต้องอยู่อะไรเงี้ย แต่ย่าก็แบบเหมือนเดิมค่ะ คือเป็นคนที่คนสูงวัยที่หัวแข็ง ยังไงฉันก็จะอยู่ ฉันแบบอยากมีชีวิตอยู่เพื่อไปดูเพนกวินนะคะ แล้วปรากฏว่าในเรื่องมันก็จะเผยธาตุของคุณย่าบอกว่าในชีวิตจริงเนี่ยย่าเป็นคนแข็งแข็งเนาะ แต่พอเจอเพนกวินย่าแบบเป็นมนุษย์น่ะ เป็นมนุษย์ที่มีหัวใจแล้วรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้รักสัตว์นะคะ ปรากฏว่าในสถานีที่แบบทำวิจัยเรื่องเพนกวินเนี่ย คือมันรองรับคนได้ประมาณคือสถานีเต็มๆเลยนะ จะมีคนทำงานห้าคน แต่ด้วยเงินวิจัยอะไรที่ไม่ค่อยมีเงินทุนอุดหนุนมันน้อย ก็เลยเหลืออยู่กันสามคนนะ เป็นชายสองหญิงหนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนเราอารมณ์แบบ Apocalypse World มาก ถ้าเราเหลือกันอยู่ทั้งโลกนะคะ แล้วมองไปเห็นแต่เพนกวินกับแอนตาร์กติกา แล้วก็มีมนุษย์อยู่สามคนนะ มนุษย์สามคนได้แก่คุณเทอรี่นะ ซึ่งทุกคนก็เข้าใจผิดว่า เอ๊ะ เทอรี่นี่เป็นผู้ชายหรือเปล่า อ่า แต่ไม่ใช่นะคะ แล้วถัดไปก็คือคุณไมค์นะคะ ไมค์เนี่ยเหมือนกับเป็นอารมณ์ feel ว่าแบบเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดขี้วีนนะ แล้วก็แบบไม่เห็นด้วยกับอะไรทั้งสิ้น คือดูเหมือนเป็นผู้ชายที่นิสัยไม่ดีคนนึง แต่ว่าจริงๆเทอรี่ก็พยายามจะบอกทุกคนว่า เอ้ยจริงไหมเป็นคนดีนะนะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือคุณดีทริชนะคะ คนนี้ใน feel ก็จะบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลางๆ ก็คือแบบเออ ก็มีความเป็นมนุษย์โอเค แต่แบบตัวร้ายในเรื่องก็น่าจะเป็นไมค์นะคะ แต่ว่าเออสุดท้ายบอกทุกท่านก่อนว่ามันไม่ได้มีตัวร้ายขนาดนั้นนะในเรื่อง ไมค์นี่ก็ยืนยันว่าแบบเนี่ยพอคุณย่ามาก็โอ๊ยไม่ชอบคุณย่าเลยนะ เธอมาปุ๊บเราก็เกลียดเธอแล้วอะไรเงี้ย โชคดีที่อย่างหนึ่งคือคุณย่าหยิ่งยโสเกินกว่าที่จะแคร์กับคำพูดเล็กๆน้อยๆนะ อีกอย่างคือหูเธอไม่ดีเธอต้องใส่แบบ ถ้าใครจะพูดอาจจะต้องตะโกนเพราะเธอต้องใส่เครื่องช่วยฟัง ก็คือก็เป็นอายุแปดสิบหกอะที่มีปัญหาสุขภาพอยู่บ้างนะคะ เรื่องก็ดำเนินไปว่าโอเคย่ามาแล้วทำไงอะก็ย่าก็ได้ห้องนอนไปนอนนะ แล้วก็ย่าก็เดินทางไกลไปดูเพนกวิน ซึ่งก็จะมีคนช่วยไปกับเธอคุณคุณเทอรี่ซึ่งเป็นผู้หญิงอะเนาะ แล้วก็ดูเป็นผู้หญิงที่นิสัยน่ารัก ปรากฏว่าในบทสนทนาตอนแรกๆที่เจอกันก็คือว่าพอเขาถามอะไรไปย่าก็แบบเออทำไมไม่เยอะอะไรเงี้ย คือเหมือนกับ เกลียดโลกอะอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันจะดูแค่เพนกวินนะคะแล้วตอนแรกก็ไม่ยอมให้แบบถ่ายรูปคือเทอรี่เนี่ยเป็นเหมือนกับบล็อกเกอร์ด้วยคือเขียนเพื่อให้คนมาสนใจเรื่องราวของเพนกวินอะไรเงี้ยอาจจะส่วนหนึ่งเพื่อแบบถ้าคนสนใจอาจจะมีคน donate มาหรือว่าโครงการก็ยังจะได้ไปต่อแล้วก็ทุกคนอะเหมือนกับหวาดระแวงว่าย่าแบบจริงเหรอเนี่ยย่าจะเอาตังค์ให้เหรอใครจะบ้าเอาตังค์ให้ย่าก็คือนะคุณย่าก็แบบพิสูจน์ในกันว่าฉันจะจ่ายเงินแบบเนี่ยตอนแรกบอกคืนละสี่ร้อยปอนด์เลยเป็นค่านอนทุกคนก็แบบเฮ้ยจริงเหรอแล้วสักพักย่าบอกฉันจะจ่ายมากกว่าสี่ร้อยปอนด์ต่อคืนซึ่งเราแบบเฮ้ยย่าอยากมีย่าแบบนี้นะที่แบบสูญหายไปย่าคนอังกฤษไปมาก็คือแต่ละวันมันก็ผ่านไปโดยการที่แบบย่าคือโอเคเลยนะคะคือแบบแต่คนก็ยังรู้สึกอึดอัดกับเธอแล้วเธอก็เหมือนกับไม่ได้สุงสิงกับใครมากอะคือตูจะมาดูเพนกวินโอเคจบและ joy กับเพนกวินแล้วก็แบบมันเรื่องมันก็ดำเนินไปว่าไปเจอเพนกวินที่เหมือนกับหาพ่อแม่ไม่เจอนะซึ่งลักษณะเนี้ยเพนกวินก็มีโอกาสสูงที่จะตายคือเพนกวินกำพร้าเหมือนพ่อแม่อาจจะถูกแบบแมวน้ำลากไปกินใดๆเนี่ยย่าก็แบบ feel ฉันรักสัตว์มากเอาเพนกวินกลับมานะคะแล้วก็ตั้งชื่อเพนกวินเป็นชื่อหลานคือแพทริก ซึ่งแบบว่าที่สุดแล้วอ่ะคนก็คือเริ่มเปลี่ยนไปหมายความว่าไอ้ตัวเพนกวินเนี้ยกลายเป็นแบบเป็นตัวที่แบบคนอื่นจากเดิมที่แบบคัดค้านไม่ให้นั้นก็กลายว่ารักเพนกวินนะแล้วสุดท้ายย่าก็เหมือนออกกฎด้วยนะว่าถ้าฉัน donate เงินเนี่ยต้องออกกฎว่าถ้าเกิดใครเจอเพนกวินที่แบบกำพร้าแบบนี้ต้องเอามาเลี้ยงด้วยปีละตัวนะคะแล้วก็จนกว่ามันจะแบบโอเคกลับคืนสู่ธรรมชาติก็เอาคืนไปเนี่ยคือเรื่องมันก็ดำเนินไปแต่ว่าด้วยความสี่ร้อยหน้าทุกท่านเราจะไม่ spoil ท่านมากแต่เราจะบอกท่านว่าเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดมากแล้วมันก็จะพูดถึงความ fierce กีความเปรี้ยวของย่าสมัยสาวๆที่นางท้องก่อนแต่งนะจ๊ะแล้วก็ไปท้องกับเชลยสงครามซึ่งเอ้ยมันทำให้เราได้มีความรู้เพราะว่าเราไม่รู้เลยเลยเกี่ยวกับเหมือนกับเรารู้ว่าเออสงครามโลกของอังกฤษเป็นอย่างนี้มีการแบบอาหารสันปันส่วนแต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมีการแบบเอาเชลยสงครามเป็นชาวอิตาเลียนเนาะมาใช้งานด้วยมาใช้แรงงานเหมือนอารมณ์ทหารเกณฑ์ feel นั้นนะแต่ว่าก็ให้มาทำแบบไม่ได้หนักอะไรมากก็คือมาแบบเหมือนเป็นคนรับใช้ทั่วไปแบบใครจะทำอะไรเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยเขาก็ถูกใช้งานแต่แบบเหมือนคือเชลยศึกอะเอาพุ่งตรงทั้งๆที่เราสนใจอ่านอะไรพวกนี้เนาะแต่เราไม่เคยได้ยินใครพูดประเด็นนี้ซึ่งเราก็บอกว้าวนี่เป็นความรู้ใหม่นะคะแล้วแบบคุณป้าเวโรนิก้าคุณย่านะก็หลงรักกับเชลยศึกนะคะคือดูเป็นแบบแนวแฟนตาซีมากอันนี้แต่ก็จะเห็นว่าเรื่องมันจะดำเนินไปว่าเออทั้งชีวิตเธอถูกคนทรยศเยอะจริงนะมันก็ไม่แปลกที่เธอเลือกจะปิดตัวนะและสุดท้ายอะเอางี้ละกันสรุปว่าตอนจบเนี่ยแพทริกกับคุณย่าก็มีความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาโดยที่ถ้าคุณคาดหวังว่าแพทริกจะเป็นตัวร้ายไม่จริงนะก็กลายเป็นเหมือนกับคนที่ณจุดจุดหนึ่งเนาะเออมันเป็น feel หนังสือแนวครอบครัวเฮ้ยเราให้ความสำคัญกับครอบครัวเฮ้ยเราไม่เคยมีครอบครัวเอ้ยวันนี้เรามีเฮ้ยเราไม่เคยมีเพื่อนวันนี้เรามี แล้วเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของคนนะแล้วคุณย่าก็จะมี feel แบบอ่ะมีมีดราม่าหน่อยมีดราม่าอารมณ์แบบโอ๊ยจะตายแล้วเดี๋ยวก็จะไม่ตายเดี๋ยวจะตายไหมอะไรเงี้ยนะคะก็เฮ้ยเราบอกจริงๆทุกท่านฟังไปฟังมาเนี่ยมันดูชิลนะแต่ตอนอ่านอะระวังไม่ลงเราอ่านจบภายในหนึ่งคืนหมายความว่าสมมติอ่านวันเสาร์ก็หนึ่งคืนวันอาทิตย์แล้วก็มาจบวันอาทิตย์เช้าสี่ร้อยหน้าผ่านไปแบบอย่างรวดเร็วเราคิดว่าถ้าเป็นหนังสือในรอบปีนี้ค่ะเดินทางไกลไปหาเพนกวินคือคำตอบของเรามากดังนั้นใครที่อยากอ่านนะคะเราแนะนำว่ายืมห้องสมุดได้หรือถ้าอยากซื้อท่านอย่าลังเลใจไปค่ะเดินทางไกลไปหาเพนกวินนะพูดเหมือนแบบโทนับนะคะเฮ้ยแต่มันเป็นหนังสือที่เรารู้สึกว่ามันดีจริงๆไม่รู้จะแบบโฆษณายังไงอีกอะแต่มันดีจริงอ่านเถอะแล้วก็มารีวิวด้วยกันก็ได้ทุกท่านว่าแบบอ่านแล้วรู้สึกเหมือนเราไหมคือเราได้ทั้งความรู้ด้วยนะแล้วเราก็ได้ความรู้สึกว่าเราไม่ต้องอายุแปดสิบหกแล้วมาอ่านก็ได้เราเข้าใจถึงเรื่องราวของชีวิตแล้วล่ะเราเข้าใจว่าทำไมคนถึงแบบเลือกที่จะหยิ่งยโสใช่เพราะชีวิตเราอะต่างก็เคยถูกทำร้ายกันมาทั้งนั้นนะคะแล้วคุณย่าก็มี concept หนึ่งที่น่าสนใจเธอจำคำสอนพ่อเธอประมาณว่าแบบคือคนเราอ่ะมันมีอยู่สามประเภทคือเธอใช้คำอื่นอะนะแต่ว่าสามประเภทที่ว่านี้คือคนที่แบบเกิดมาแล้วแบบเป็นบวกต่อโลกอะนะแต่แต่มันเป็นประโยคอื่นนะแต่ว่าเราสรุปเป็นภาษาเราเป็นบวกต่อโลกทำแล้วแบบเออทำดีให้กับโลกอะคนที่แบบอยู่เฉยๆมีชั่วดีมีไม่ปรากฏศูนย์นะคะกับคนที่แบบอยู่ไปแล้วแบบติดลบคือเราชอบย่ามากคือย่าแบบ fierce จริงในเรื่องเหมือนกับย่าจะมีงานอดิเรกอย่างนึงเธอประมาณการว่าตัวเธอเป็นแบบคนที่อยู่ในเลเวลศูนย์คือแบบชั่วไม่มีดีไม่ปรากฏแต่ย่าจะมีงานอดิเรกอย่างนึงคือเนื่องจากบ้านเธออยู่ริมทะเลใช่ป่ะเธอก็จะไปเดินทะเลแล้วก็แบบเก็บขยะมันเป็นงานอดิเรกเธอคือเธอไม่ได้ทำเพราะรู้สึกว่ามันเป็นความดีเธอเธอชอบทำแต่เธอมีประโยคนึงอ่ะเราชอบมากเลยอ่ะบอกว่าเนี่ยคนที่ทิ้งขยะเนี่ยแล้วแบบคนที่อยู่ในชนบทเนี่ยที่ทิ้งขยะเนี่ยมันน่าถูกยิงยิงทิ้งนักเลย <laughs> คือแบบเฮ้ยย่า ย่าแบบรักโลกและย่า fierce ด้วยแบบรู้สึกถูกถูกใจ character นี้มากนะคือเราไม่รู้สึกเลยว่า character นี้มันเป็น character เกินจริงอะมันจะมี feel เกินจริงแบบโอ้ยคนอะไรรวยเบอร์นั้นอะไรเงี้ยแต่เพราะมันมันไม่ได้มีเยอะในสังคมอะคือย่าแบบชีวิตดีทุกอย่างเนาะรวยแต่ไม่มีเพื่อนคือเราเชื่อว่าคนรวยย่อมสามารถซื้อเพื่อนได้ในในมุมหนึ่งนะเพื่อนแบบจริงใจไม่จริงใจเรื่องแต่แบบเฮ้ยย่า fierce อะชอบที่แบบคนแบบนี้นะพวกทิ้งขยะมันน่าจะโดนยิงตายคือย่าแบบใช่เลยอยากให้คุณย่าแบบย้ายมาอยู่เมืองไทยสักนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบมาเดินเก็บขยะแถวชายหาดเราอะไรเงี้ยย่าคงแบบอยากจะบ่นเรื่องนี้วันละร้อยรอบอะไรเงี้ยนะอันนี้คือไม่ได้ว่าประเทศไทยนะแต่แบบพูดจากข้อเท็จจริงซึ่งแบบจาก feel ที่เราเคยไปเก็บขยะมาแล้วอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหนะอ่ะเอาเป็นว่าเอ้ยพูดจริงทุกท่านหนังสือเล่มนี้รอบที่ร้านมันดีจริงๆอ่ะโอเคสำหรับนี้ก็หอมปากหอมคอนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะกับรายการ Infinity Books นะคะแล้วคราวหน้าพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ